เก็บเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้ เพิ่งเดินเข้าป่าก็ได้แล้วค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ยเห็นข้างนี้อีก นี่ อย่างใหญ่เลย เดี๋ยวนะคะ โอ้ยอย่างใหญ่ ดูค่ะ นี่ นี่ค่ะ อย่างอ่อนๆเลย นี่ พี่ตา ดูค่ะ โอ้โห อย่าง ดูค่ะเพื่อนๆ กำลังแบบกินเลยอะ ดูค่ะ ดูดิโอ้โหอย่างแบบ อวบๆอ้วนๆเลยอะ ไปต่อค่ะ โอ้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆดู ใหญ่มากเลย <laughs> น่าเก็บเนาะแต่มันแก่แล้ว ปีหน้าแล้วกัน ไปต่อ เดินกันต่อไปโหเห็ด ดู เห็ดนางงามแบบเยอะมาก ที่แบบว่ากินแล้วอาจจะแบบว่าต้องพบแพทย์ด่วนเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตนะคะ โอ๊ย โอ๊ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะลูกใครยุหวาน เห็ดผึ้งค่ะ มาอยู่ในดง เห็ดที่กิน <laughs> ไม่ได้ ดูค่ะ ยัง น่าเสียดายมากเลยอะ ใหญ่มาก ดูสิแล้วมาอยู่กับเห็ดที่กินไม่ได้อะที่เป็นพิษอะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจะนอนยิ้มค่ะ แต่เจอ เดินมาอีกหน่อยก็เจอค่ะ ดูค่ะ อย่างใหญ่ อย่างอ้วน กบไว้กบไว้ได้ขึ้นอีก สวยงามค่ะ เสียดายสองดอกเมื่อกี้จังเลย อันนี้ ดอกนั้นแก่แล้วดอกนี้ใช้ได้ไหมน่าจะใช้ได้อยู่ สวยงามค่ะดอกนี้ล่ะ ไม่เอาแก่ไว้นี่แหละ โอ้สวยงาม ทิตา
Wow.
ดูค่ะ
Jättefräsch.
อุ้ยตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง
Överallt.
เดี๋ยว ดูค่ะ เห็นฝามาแต่ไกลเลย นางงามค่ะนางงาม โอ้ งามค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวฟองน้ำไปเอาออก มันจะเห็นอีกดอกหนึ่ง แต่นี้น่าจะแก่แล้ว แก่แล้วอยู่นี่แหละลูก ขาแข็งเลยอะแต่ฟองน้ำมัน แก่ ไปต่อ ดอกอ้วนๆเลย เห็นไหมเนี่ย ขึ้นเป็นกลุ่มเลยดูสิ ดูค่ะดอกสวยๆเลย ติดตา <laughs> ฟามีน
Den tycker om att växa på torv.
Ja. อย่างสวยอ่ะ
Mm, mycket vacker.
Ja. Vilken stor. เยอะเลยอ่ะ ไปต่อไปต่อ ค่ะ เห็ดบรูนซบจะเยอะ มาก แก่แล้วอ่ะ ดูดิ ขึ้นเป็นกลุ่มเลย นั่นนี่ มาช้าจังเลย ดูดิ มันอ่อนอยู่เลยอะแต่ว่าแมลงมันกินข้างในแบบกลวงเลยอะเนี่ย จับดูรู้เลย เข้าใจขึ้นนะ ขึ้นใต้ขอนไม้ ขาเบลเลอร์เลย ขอนไม้มันกดทับใหญ่มาก นี่ ดู ไม่เหี้ยลูกเอ้ย ค่ะ ไปต่อ สวยงามค่ะ สองดอกคู่เลย น่ารัก แก่แล้ว ใช่ ครอบครัวนี้ โอ้โห อย่างแบบ ดูค่ะ ครอบครัวใหญ่ค่ะ <laughs> ดูค่ะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะ มันจะแน่นมาก มันไม่แมลงมันไม่กินเหมือนเห็ด ผึ้ง เอาไปค่ะ ชอบมาก อร่อยค่ะ แล้ว ออกจากเก็บแคนตาเลนมาเจออีกแล้วค่ะยูหวาน กำลังงามๆเลยค่ะ สามดอกคู่เลยตัว ผึ้งเลือด
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
แม่ลูก น่ารักมาก
นี่เหรอเห็ดที่ตัวเองกินน่ะ
จุกปุกเลย ใช่ อันนั้นน่ะอร่อยมากเลย มันหวานหวาน
โอ้ยบ้านเราเยอะมาก เราไม่กล้ากินมันแปลกอะ มันนะ
อย่างสวย ดูค่ะ
สวยจริงๆด้วยโอ้ยอวบอันกันละมัง อวบอันกัน
โอ้โหอย่างสวยเลยค่ะ แน่นเลย
โอ้ยแต่น่ารักมากอะ
แก่แล้วอย่างนี้แหละ นี่ก็แก่แล้วแน่เลย
เราเคยเข้าไปข้างในตรงนู้นไกลๆนู้นน่ะพื้นที่จะเป็นแบบนี้เลยตัวเอง เนี่ยตัวเองเก็บไปรวมกับที่บ้านไหมอะ
เจอแคนตาแลนค่ะ เก็บ
เก็บเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บให้ตัวเองเพราะว่าตัวเองมีอยู่หน่อยที่บ้านเนี่ยเห็นไหมชนิดเนี่ยชนิดขาเล็ก
อ่าฮะ
ตัวดอกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ดอกอันเนี้ย ชนิดขาน้อยๆมันจะมี 3-4 ชนิดนะไอ้เห็ดเนี่ยแต่มันก็พันธุ์เดียวกันนี่แหละแต่ขามันจะแบบ ไม่เหมือนเฉยๆเราเอาไอ้นี่มันออกเลย ชอบขยะ
น่ารัก
เราเก็บเห็ดนะจะบอกให้ขยะเรายังไม่เปื้อนเลยแล้วแฟนเราบอกเธอเก็บยังไงถามเรา เราเก็บแบบของเรานี่แหละ
เราจะเอาขยะไปทำไมอะ
แกเก็บนะผู้ชายเก็บนะเปื้อนเลอะเทอะโอ้ยแล้วทำความสะอาดยาก
ดึง
แต่ถ้าเราเก็บสะอาดไปเราก็แค่ปัดนี่ก็เสร็จแล้วอ่ะ
ใช่
คุณผู้ชายเล่นเอามาทั้งตระกูลเลย <laughs> ทั้งญาติพี่น้องเอามาหมดเลยลูกหลาน เก็บเกลี้ยง เราก็กำแกบอกฉันไม่อยากดูตะกร้าเธอว่ะ <laughs> ของเขามีทั้งดินมีทั้ง ใบไม้รากไม้พร้อม
เห็ดโคนฝรั่งค่ะ
ใช่ไหม
เก็บเลย
ใช่ไหม โอ้สวยมากเลยไม่น่ากินน่ากิน
ใช่
แล้วก็ดู
นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เยอะมากป่ะ
เอ๊ะตะกร้าทับอยู่ป่ะน่ะ
ไหนอ่ะเฮ้ย เราเอา
หัวไง
ใส่ตะกร้าตัวเอง
ดูค่ะกำลังแบบ
เราเดินไปสอง
น่ากินเลย เก็บเห็ดหลากหลาย
อุ้ยเราว่าต้องมีอีกเดี๋ยวเดินต่อไป ที่วันนี้เราได้ผัดเห็ดอุ้ยเราต้มยำ
<laughs> ต้มยำ อร่อย
ต้มยำใส่อะไรนั่นน่ะ โอ้ยอร่อย
อ่อนๆเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ พอดีฝนตก
เปียกเป็นลูก
เป็นลูกหมาเลยค่ะ
แมว
โอเคค่ะ
ลูกหมาเนาะ
สวัสดีนะคะ